โรงเรียนบ้านอูนนา โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่ สาม ตำบลนางัว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง ปรัชญาโรงเรียน สิกขณัง นรภาวัง กโรติ หมายถึง การศึกษาทำความเป็นคน คำขวัญ ใฝ่รู้สู้สิ่งยาก บนรากฐานแห่งความใฝ่ดี อัตลักษณ์ อดออม มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวแดง ปัจจุบันมีนายเตรียมศักดิ์ อินอุเทน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูนนา จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน แบ่งเป็นชั้นอนุบาล ยี่สิบหก คน ชั้นประถมศึกษา เจ็ดสิบสี่ คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบแปด คน โรงเรียนบ้านอูนนา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน โดยแบ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สองคน และครูธุรการ หนึ่ง คน โดยมีผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ดังนี้ คือ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านอูนนา ผ่านการประเมินเพื่อยกระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว เขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดแข่งขันกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ภายใต้โครงการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านอูนนา ยังเข้าร่วมโครงการต่างๆ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการคือ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว โครงการโรงเรียนประชารัฐคอนเน็กอีดี โครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า โครงการโรงเรียนอีโคสคูล ส่งเสริมกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาในโรงเรียน ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ และเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม โดยได้มีการจัดแสดงผลงานในระดับต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น จัดนิทรรศการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ณ โรงเรียนบ้านอูนนา ร่วมจัดนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงในการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ณ โรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สอง ด้านครู ในการดำเนินงานที่ผ่านมา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านอูนนา มีผลงานเป็นที่ภาคภูมิใจ และได้รับรางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนดังนี้ รางวัลหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม นางสาว ratchatida Faitakam ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรมระดับยอดเยี่ยม เป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวแทนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายเตรียมศักดิ์ อินุเทน ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวภัทรพร วงศาเนา นางสาวกชกร ประกิ่ง นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ นางสาวนฤมล เหล่าต้น นางสาวณัตยา บุญเพ็ง และนางอาภาวรรณ อุดด้วง ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ประเภทครู รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี นางสาว ratchatida Faitakam และนางสาวภัทรพร วงศาเนา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับยอดเยี่ยม เป็นตัวแทนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ครูดีในดวงใจระดับประถมศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวกชกร ประกิ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ครูดีในดวงใจระดับมัธยมศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลนวัตกรรมครูและผู้บริหาร ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาว ratchatida Faitakam รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทครูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลนวัตกรรมครูและผู้บริหาร ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวกชกร ประกิ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทครูกลุ่มสาระการงานอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลนวัตกรรมครูและผู้บริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายเตรียมศักดิ์ อินอุเทน รางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวภัทรพร วงศาเนา รางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทครูกลุ่มสาระภาษาไทย นางสาวนฤมล เหล่าต้น รางวัลระดับดี ประเภทครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และรางวัลระดับดี กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลการประกวดคลิปวิดีโอการสอนครู ส่งเสริมการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวภัทรพร วงศาเนา และนางสาวอาภาวรรณ อุดด้วง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดคลิปวิดีโอการสอนครู การประกวดแข่งขันห้องเรียนคุณภาพ ระดับกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายนางัว นางสาวอาภาวรรณ อุดด้วง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นางสาว ratchatida Faitakam รางวัลระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ รางวัลระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การประกวดแข่งขันห้องเรียนคุณภาพ ระดับอำเภอนาหว้า นางอาภาวรรณ อุดด้วง รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับสอง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นางสาว ratchatida Faitakam รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ด้านการเป็นวิทยากร นายเตรียมศักดิ์ อินอุเทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูนนา และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสามารถในการเป็นวิทยากร โดยได้รับเชิญจากหน่วยงานต่างๆ ในการเป็นวิทยากรด้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง เช่น การเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่อง การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม การเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่อง การเตรียมการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาโพธิ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการอบรมและพัฒนาตนเอง ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้น และอบรมผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้ ยังผ่านการอบรม โครงการเตรียมความพร้อมการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พี เอ มีการส่งผลงานเข้าประกวด คลิปวิดีโอในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หัวข้อสุดยอดเทคนิคประถม สู่การพัฒนาผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศ สาม ด้านนักเรียน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนได้รับรางวัลในการประกวดแข่งขันในระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศการประกวดคัดลายมือ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม รางวัลชนะเลิศการประกวดเรียงร้อยถ้อยความ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม รางวัลชนะเลิศการประกวดแต่งกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม ระดับกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนางัว เพื่อเข้าร่วมการประกวดระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดคัดลายมือระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดเรียงร้อยถ้อยความระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เข้าร่วมการประกวดแข่งขันการวาดภาพตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายนางัว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนชุมชนนางัว รางวัลรวมสูงสุดจำนวน สิบสาม ถ้วย จากผลงานที่กล่าวมา ขอขอบคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้เกิดผลงานอันเป็นที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านอูนนาในครั้งนี้ค่ะ